สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาโอบกอดธรรมชาติกันที่ผามะนาวอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าธรรมชาติที่นี่จะสวยงามแค่ไหน ไปเที่ยวกันเลย ไปเลย
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณหน้าผาของผามะนาวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะที่เรามาก็จะเป็นบรรยากาศของช่วงสายๆแล้วนะคะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงหมอกก็จะเริ่มหายไป แต่ก็ยังเหลือเค้าของหมอกให้เราเห็นนิดนึงนะคะ แนะนำนะคะถ้าใครอยากเห็นทะเลหมอกหนาๆสวยๆนะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้ามืดค่ะ ประมาณสักตีห้าถึงหกโมงเช้าค่ะ ทะเลหมอกตรงนี้ก็จะหนาและสวยงามมากค่ะ ที่ผามะนาวนะคะยังมีพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือมาเป็นหมู่คณะนะคะ สามารถมาตั้งแคมป์หรือกางเต็นท์เพื่อตื่นมารับชมแสงแรกและหมอกหนาๆสวยๆบรรยากาศตอนเช้าได้ค่ะ นอกจากจะมีทะเลหมอกหนาๆ บรรยากาศดีๆ ยังมีวิวสวยๆ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ แนะนำมาเที่ยวได้ที่ผามะนาว อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วมาสูดโอโซนให้เต็มปอด พร้อมกับโอบกอดธรรมชาติไปกับเรานะคะ
ข้างหลังอ่ะเป็นเขาแต่ข้างหน้าเราอ่ะเป็นเธอได้ปะพาหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเที่ยวกันนะที่นี่จังหวัดสุรินทร์